จำคุกสองปีสิบแปดเดือนสำหรับพี่เสกโลโซของเรา รายละเอียดเป็นยังไง มาฟังกันดีกว่า สวัสดีครับเพื่อนๆ YouTube Channel Fanpage Facebook ทนายคู่ใจวันนี้นะครับอยู่กับทนายรณรงค์แก้วเพชรนะ ประเด็นเรื่องนี้ไม่พูดถึงคงไม่ได้ไม่ใช่เรื่องเมาส์มอยดาราแบบเมื่อวานแล้วนะเป็นเรื่องของประเด็นพี่เสกโลโซครับพี่เสกโลโซรอบนี้เนี่ยเดินเข้าคุกแล้วครับเดินเข้าเรือนจำแล้วครับกฎหมายมาช้าเสมอแต่จะมาถึงแน่นอนตราบใดที่เรายังอยู่นะถ้าเราทำผิดกฎหมายเราหนีไม่พ้นครับวันนี้ครับศาลฎีกามีคำพิพากษาถึงที่สุดสองปีสิบแปดเดือนสำหรับพี่เสกโลโซอ่ะมาย้อนคดีให้ฟังหน่อยซิว่าเป็นเรื่องราวมันเป็นมายังไงบ้าง คดีนี้นะครับเกิดขึ้นจากกรณีที่คุณเสกโลโซ เอาปืนมาไลฟ์สดแล้วก็ปรากฏว่ามีคนแจ้งตำรวจตำรวจถึงขั้นผบตรพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาผบตรในสมัยนั้นเดินทางไปถึงบ้านคุณเสกโลโซเองไปกับกลุ่มคอมมานโดอาวุธครบมือไปถึงปุ๊บคุณเสกก็มีการพูดคุยกับนายตำรวจนอกประตูบอกว่าตำรวจบอกให้เปิดประตู เปิดเปิดพี่เสกบอกไม่เปิดเข้ามาผมยิงนะ เออเข้ามาผมยิงนะแล้วก็มีการไลฟ์สด อยู่ตลอดเวลาในตอนนั้นก็เป็นประเด็นฮือฮามากตอนนั้นจนสุดท้ายก็ยอมมอบตัวกับตำรวจ แล้วก็ถูกจับเอาไปตรวจ สารเสพติดก็พบว่ามีสารเสพติดอยู่มีอาวุธปืนอยู่ หลังจากนั้นครับ เรื่องราวที่หลายคนก็คิดว่าน่าจะไม่มีอะไรมากเพราะว่า สามารถที่จะโทรหาคนนั้นคนนี้ได้คิดว่าไม่มีอะไร ไม่น่าเชื่อใช่ไหมครับมาวันนี้ ศาลฎีกามีคำพิพากษาถึงที่สุดแล้วนะครับจริงๆจะใช้คำว่าพิพากษาก็ไม่ได้คือคดีนี้นะครับวันนี้นะครับที่ศาลอาญามีนบุรีนะครับมีการอ่านคำพิพากษาในคดี หมายเลขดำออ่างหนึ่งหกหกสองทับสองห้าหกหนึ่ง ที่พนักงานอัยการเป็นโจทยื่นฟ้องนายเสกสรรสุขพิมายหรือเสกโลโซร๊อกเกอร์ชื่อดังอายุสิบเจ็ดปีในความผิดฐานต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานในขณะปฏิบัติหน้าที่เสพยาเสพติดมีอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตสามข้อหา ศาลชั้นต้นตัดสินไปแล้วศาลอุทธรณ์ตัดสินไปแล้วศาลอุทธรณ์เนี่ยตัดสินตัดสินไปเอ่อไปว่าลงโทษจำคุก หนึ่งปีสิบห้าเดือนโดยแบ่งออกเป็นอย่างนี้นะครับแบ่งออกเป็น เกี่ยวกับเรื่องของครอบครองอาวุธปืนโดยไม่ได้รับใบอนุญาต โทษจำคุกหกเดือนลดโทษให้กึ่งหนึ่งเพราะว่ารับสารภาพไม่ได้สู้คดีโทษต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่โดยขู่เข็นว่าจะประทุษร้ายโดยมีอาวุธปืนที่บอกว่าเอาปืนขู่ว่าเข้ามาผมยิงนะนั่นแหละ อย่าเลียนแบบนะศาลลงโทษจำคุกหนึ่งปีหกเดือนหนึ่งปีหกเดือนสำหรับการเอาปืนเข้ามาขู่บอกว่าถ้าพังประตูเข้ามาผมยิงนะประโยคนี้แหละครับ หนึ่งปีหกเดือนข้อหาเสพยาเสพติด ศาลลงโทษจำคุกอีกหกเดือนทุกอย่างหารสองนะครับเพราะว่ารับสารภาพเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยรวมกันเป็นหนึ่งปีกับอีกสิบห้าเดือน แล้วก็มีคดีเก่า คดีเก่าที่พี่เสกไปกระทืบน้องน้องเมียที่เป็นทอมนะถ้าผมจำไม่ผิดนะเป็นข่าวกันโด่งดังแล้วก็ปรากฏน้องเมียเขาก็สู้แล้วก็ฟ้องมา ศาลก็เอาโทษเก่ามาบวกด้วยนะครับโทษเดิมคือรอลงอาญาไว้หนึ่งปีกับอีกสามเดือนก็มาบวกอีก มันก็เลยกลายเป็นสองปีสิบแปดเดือนไงหนึ่งปีสิบห้าบวกกับหนึ่งปีกับสามเป็นหนึ่งปีสิบแปดปัจจุบันเนี่ยนะการยื่นฎีกาเนี่ยมันไม่เหมือนสมัยก่อนแล้วนะการจะยื่นเนี่ยมันต้องขออนุญาตผู้พิพากษาศาลชั้นต้นผู้พิพากษาศาลอุทธรณ์เซ็นรับรองฎีกาเพื่อจะได้ยื่นได้ปรากฏทางผู้พิพากษาเขาไม่เซ็นให้ครับฎีกาก็ตกเลยครับศาลฎีกาไม่รับฎีกาเมื่อไม่รับฎีกาก็จึง ยืนตามศาลอุทธรณ์ที่สั่งมาโดยในคดีนี้นะมีเหตุผลที่น่าสนใจเยอะเหมือนกันนะสงสารพี่เสกจริงๆเลยนะแต่ว่าคนที่อยู่ในเรือนจำต่อไปก็จะได้ อยู่ใกล้กับศิลปินชื่อดัง ในเรือนจำโดยไม่ต้องเสียค่าตั๋วแล้วนะคือมันมีประเด็นที่น่าสนใจนะครับแม้จำเลยจะอ้างว่าป่วยเป็นโรคไบโพล่าขณะกระทำความผิดก็ตาม ศาลเห็นว่าพฤติการการสื่อสารกับเจ้าที่พบว่าจำเลยรู้ผิดชอบดีจึงไม่อาจอ้างภาวะป่วยดังกล่าวได้และการกระทำของจำเลยไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายซึ่งศาลเคยให้โอกาสกลับตัวเป็นคนดีในการรอลงอาญาคดีอื่นไว้แล้วแต่จำเลยยังมากระทำผิดซ้ำในช่วงเวลารอลงอาญาอีกจึงไม่สมควรให้รอลงอาญาและให้นับโทษจำเลยต่อจากคดีพรบอาวุธปืน ของศาลจังหวัดนครศรีธรรมราชด้วยที่พี่เสกยิงปืนตอนฉลองอะไรเขาไม่รู้ที่แบบมาดึกๆแล้วยิงขึ้นฟ้า คดีนั่นแหละครับที่ศาลลงโทษเท่าไหร่นะห้าวันมั้ง กักขังห้าวันหรือยังไงนะจำไม่ได้แล้วนะท่านบอกให้นับโทษต่อด้วยนะ ก็โชคดีสำหรับพี่เสกด้วยนะครับวันนี้เป็นร๊อกเกอร์ในในเรือนจำไปแล้วนะส่วนคุณการบอกว่าคุณการไม่ ซึมเศร้ายังไม่ไม่ไม่สามารถจะให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนได้ คุณการไม่ต้องซึมเศร้าเยอะคุณการไปนั่งดูเลยครับว่าอีกสองปีสามปีเนี่ยพี่เสกจะได้ออกเมื่อไหร่นะเพราะคดีสิ้นสุดแล้วครับ ยังไงนะครับถ้าชอบก็กดติดตาม YouTube Channel Fanpage Facebook ไว้นะครับไม่พลาดทุกสาระดีๆครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามแฟนเพจทนายคู่ใจไว้ไม่พลาดทุกสาระดีๆ
ใครๆก็อยากมีเพื่อนรู้กฎหมาย สมัครเลย สมาชิกทนายคู่ใจ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อปี
สมัครเถอะก่อนโดนโกงนะคะ
ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สอง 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 สี่